สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีพิมพ์ใหญ่ เนื้อเข้มๆหน่อย นี่ผมเพิ่งล้างฝุ่นออกไปนะครับพระมีลงรักเห็นไหมมีเศษรักตรงนี้นะครับ โดนลอกรักไปนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผมคมๆเรียวๆนะตรงนี้นะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนี่ยร่องรอยมีรักอยู่หน่อยเห็นไหม นะครับเหลือรักอยู่หน่อยนะ เนื้อเน่าๆเลยครับผมนะฮะ เนื้อเน่าๆเลยครับ พิมพ์สวยดีนะคมดี ด้านข้างครับยังมีคราบฝุ่นอยู่เลยนะครับ เก่าเก็บนะพระเก่าเก็บนะนี่ไหมมวลสารนะครับ เป็นก้อนนะ นี่ฮะเห็นไหม เนื้อเน่าๆเลยครับพระไม่มีซ่อมนะครับ มีลั่นบ้างเนาะ ด้านหลังนะครับนี่คราบฝุ่นเก่าเก็บเห็นไหม ผมเปิด 4,500 นะครับทักมาต่อรองเอานะครับผม พิมพ์ใหญ่ นี่เนื้อเข้มๆนะผิววิ่งหิ่งเลยครับ ราคาเปิด 4,500 บาทครับผมทักมาคุยกันนะครับผม นี่เศษรักนะฮะนี่ไหมมีเศษรักอยู่หน่อยนะครับ 4,500 บาทครับทักมาคุยกันนะครับผมโอเคนะครับ